สวัสดีค่ะดิฉันชื่ออเมลีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอายุ 23 ปีจากปารีสวันนี้ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวเหลือเชื่อที่ได้ประสบในประเทศไทยให้ทุกคนฟังค่ะบอกตามตรงว่าตอนแรกดิฉันไม่เคยสนใจผู้ชายไทยเลยค่ะคิดว่าพวกเขาทั้งตัวเล็กกว่าไม่มีกล้ามเท่าผู้ชายฝรั่งเศสและดูสบายๆเกินไปแต่ตอนนี้ดิฉันมั่นใจแล้วค่ะว่าผู้ชายไทยคือที่สุดในโลกโดยเฉพาะผู้ชายที่ดิฉันได้เจอคืนก่อนวันแต่งงานดิฉันร้องไห้หนักมากเลยค่ะถ้าทุกคนได้ฟังเหตุผลแล้วแล้วก็ความคิดที่มีต่อเมืองไทยและผู้ชายไทยจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแน่นอนค่ะหากคุณสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้โปรดกดติดตามกดไลค์และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้รับเรื่องราวต่อไปค่ะฤดูร้อนปี 2022 ดิฉันเป็นนักศึกษาเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยซอนในปารีสค่ะจริงๆแล้วดิฉันมีอคติต่อคนตะวันออกมากค่ะโดยเฉพาะผู้ชายเอเชียต้องขอโทษด้วยนะคะแต่บอกตามตรงว่าไม่เคยคิดว่าพวกเขามีเสน่ห์เลยค่ะเพราะคิดว่าพวกเขาไม่มั่นใจในตัวเองและไม่โรแมนติกเหมือนผู้ชายฝรั่งเศสหรืออเมริกันที่ดิฉันได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เพื่อที่จะมาศึกษาเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะดิฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นเพียงประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวและรอยยิ้มเท่านั้นเองค่ะตั้งแต่เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็เจอแต่เรื่องน่าตกใจแค่อย่างแรกเลยคือสนามบินสะอาดและทันสมัยกว่าสนามบินชาร์ลเดอโกลของฝรั่งเศสมากค่ะและการบริการของพนักงานก็คนละระดับกันเลยค่ะยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยพนักงานสนามบินทักทายดิฉันด้วยภาษาอังกฤษที่สมบูรณ์แบบพร้อมกับช่วยยกกระเป๋าเดินทางหนักๆของดิฉันอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะเป็นเรื่องที่จินตนาการไม่ได้เลยในฝรั่งเศสค่ะบนแท็กซี่ที่ไปหอพักก็ตกใจเหมือนกันค่ะคุณลุงคนขับแท็กซี่อธิบายสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพเป็นภาษาอังกฤษแถมยังให้น้ำดิฉันดื่มด้วยค่ะมาเมืองไทยครั้งแรกใช่ไหมครับประเทศของเราเป็นที่ดีมากเลยนะครับมีอะไรสงสัยถามได้ตลอดเลยนะครับอะไรกันนะทำไมคนประเทศนี้ถึงใจดีขนาดนี้ตั้งแต่นั้นมาอคติก็เริ่มสั่นคลอนค่ะพอถึงหอพักแล้วกำลังจัดของอยู่ก็ได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงร้อนรนอยู่ตรงโถงทางเดินค่ะดิฉันแอบเปิดประตูออกไปดูแล้วก็ตกใจมากเลยค่ะมีนักศึกษาชายสูง 185 ซมไหล่กว้างหน้าตาหล่อเหลาคมเข้มแบบไทยๆยืนอยู่ค่ะทันใดนั้นฉันก็คิดว่าผู้ชายเอเชียก็หล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือท่าทางของเขาค่ะคุณย่าครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับครับเดี๋ยวผมจะลาอาจารย์เองครับพอเห็นท่าทางตอนคุยโทรศัพท์แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่หล่ออย่างเดียวนะคะแต่ดูมีความลึกซึ้งอยู่ข้างในไม่ใช่แค่ดูดีภายนอกเหมือนผู้ชายฝรั่งเศสแต่เป็นผู้ชายที่ดูแข็งแกร่งจากภายในจริงๆเขาคนนั้นก็คืออาทิตย์ค่ะเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะไม่กี่วันต่อมาเมื่อได้พบกับอาทิตย์อีกครั้งในชั้นเรียนภาษาไทยบอกตามตรงว่าดิฉันก็แอบคาดหวังนะคะว่าเขาจะสนใจดิฉันบ้างหรือเปล่าเพราะที่ฝรั่งเศสดิฉันก็ค่อนข้าง popular ค่ะแต่อาทิตย์ต่างออกไปค่ะเขาไม่ได้แอบมองดิฉันหรือทำตัวเก้ๆกังๆเหมือนผู้ชายคนอื่นค่ะเขาปฏิบัติตัวอย่างสุภาพอ่อนน้อมและเป็นธรรมชาติค่ะสวัสดีครับคุณอเมลีผมชื่ออาทิตย์ครับเดี๋ยวผมจะช่วยเรื่องเรียนภาษาไทยนะครับน้ำเสียงของเขาก็ทุ้มและสงบค่ะไม่ได้พยายามแสดงเสน่ห์อย่างเปิดเผยเหมือนผู้ชายฝรั่งเศสแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูด ใจค่ะ พอเรียนภาษาไทยไปเรื่อยๆ ก็ได้รู้จักเสน่ห์ที่แท้จริงของอาทิตย์ค่ะอย่างแรกเลยคือเขาฉลาดมากค่ะเวลาที่เขาอธิบายไวยากรณ์ที่ดิฉันไม่เข้าใจเขาจะอธิบายอย่างมีตรรกะและเข้าใจง่ายค่ะ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสจะให้ความรู้สึกแบบนี้นะครับ เขายังใช้ภาษาฝรั่งเศสผสมในการอธิบายด้วยค่ะทำไมคุณถึงพูดภาษาฝรั่งเศสเก่งขนาดนี้คะ ผมสนใจภาษาก็เลยเรียนด้วยตัวเองครับ พอเป็นหมอแล้วคงมีคนไข้ต่างชาติมาเยอะนะครับ ว้าว ผู้ชายแบบนี้ดิฉันไม่เคยเจอที่ฝรั่งเศสเลยค่ะเตรียมตัวเพื่ออนาคตอย่างเป็นระบบขนาดนี้ ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความเอาใจใส่ของเขาค่ะพอเขาได้ยินว่าดิฉันทานอาหารไทยรสจัดไม่ได้ในคาบเรียนถัดไปเขาก็ทำสลัดมาให้ดิฉันเองเลยค่ะ อาหารไทยไม่ถูกปากใช่ไหมครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ ใช้น้ำสลัดแบบฝรั่งเศสครับ คุณมีเวลาทำของแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ผมทำตอนเช้ามืดครับไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะตั้งแต่ช่วงเวลานั้นฉันเริ่มมองเขาในแบบที่แตกต่างออกไป เพราะเขาทำอาหารให้ฉันในยามรุ่งเช้าขณะที่เขายังเป็นนักศึกษาทางการแพทย์ที่ยุ่งมากเขามีเสน่ห์ที่แตกต่างจากผู้ชายฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิงค่ะไม่ได้โอ้อวดภายนอก แต่มีความสามารถจริงๆจัดการตัวเองได้ดีเยี่ยมและที่สำคัญคือใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจค่ะผ่านไปประมาณ1เดือนดิฉันก็เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างรุนแรงค่ะมีไข้สูงกว่า 39 องศาและปวดไม่ตามตัวด้วยค่ะตอนที่อยู่ในห้องพักคนเดียวรู้สึกเหมือนจะตายเลยตอนนั้นฉันได้ยินเสียงเคาะประตู คุณอเมลีเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เห็นไปเรียนเลยครับ อาทิตย์นั่นเองค่ะพอเปิดประตูไปก็เห็นเขาถือกระเป๋าใบใหญ่อยู่ในมือค่ะ นั่นอะไรคะ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลครับมีทั้งปรอทวัดไข้ยาลดไข้เครื่องดื่มเกลือแร่แล้วก็มีข้าวต้มที่คุณย่าทำฝากมาให้ด้วยครับพอเปิดกระเป๋าดูก็พบว่ามีอุปกรณ์ทางการแพทย์ระดับห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเลยค่ะมีปรอทวัดไข้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ยังมีชุดให้น้ำเกลือด้วยค่ะทำไมถึงเอาชุดให้น้ำเกลือมาด้วยคะถ้ามีอาการขาดน้ำรุนแรงต้องให้น้ำเกลือครับผมเป็นนักศึกษาแพทย์ทำได้ครับ ว้าว ว้าว นี่สินะผู้ชายไทย ไม่ใช่แค่ซื้อข้าวต้มมาให้เฉยๆแต่รับมือได้อย่างสมบูรณ์แบบทางการแพทย์เลยคืนนั้นอาทิตย์ดูแลดิฉันเหมือนเป็นหมอจริงๆเลยค่ะเขาคอยวัดไข้ทุก2 ชั่วโมงให้น้ำเกลือและให้ทานยาลดไข้ตรงเวลาแป๊ะๆคุณอาทิตย์พรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลของคุณย่าไม่ใช่เหรอคะและยังมีสอบอีกกลับไปเถอะค่ะตอนนี้อาการของคุณอเมลีน่าเป็นห่วงนะครับไข้สูงถึง 39.5 องศาจะทิ้งให้อยู่คนเดียวได้ยังไงครับเขาดูแลดิฉันตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะถึงกับยอมทิ้งการสอบของนักศึกษาแพทย์เลยนะคะทำไมถึงทำเพื่อดิฉันขนาดนี้คะอาทิตย์นิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเพราะคุณอเมลีเป็นคนสำคัญครับในวินาทีนั้นหัวใจดิฉันเต้นแรงเลยค่ะไม่ใช่คำพูดสวยหรูเหมือนผู้ชายฝรั่งเศสแต่รู้สึกได้ถึงความจริงใจค่ะหลังจากหายป่วยแล้วดิฉันอยากจะขอบคุณอาทิตย์ก็เลยบอกว่าอยากจะไปเยี่ยมคุณย่าของเขาค่ะคุณย่าที่ได้พบที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นคนที่พิเศษมากค่ะท่านเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้ายแต่พอเห็นหน้าดิฉันท่านก็ยิ้มอย่างสดใสเลยค่ะอ๋อหนูคนนี้เองเหรอที่อาทิตย์ชมว่าสวยนักสวยหนาหนูสาวชาวฝรั่งเศสคนนั้นคุณย่าครับผมไปพูดตอนไหนกันอาทิตย์หน้าแดงก่ำแล้วก็ทำท่าทางเขินอายน่ารักมากเลยค่ะพออาทิตย์พูดถึงอเมลีทีไรตาก็เป็นประกายทุกทีเลยค่ะคุณย่าครับอเมลีฉลาดมากเลยนะครับเรียนภาษาไทยเร็วมากเลยครับตอนนั้นดิฉันถึงได้รู้ค่ะว่าอาทิตย์ก็สนใจดิฉันอยู่เหมือนกันแต่ผู้ชายไทยแสดงออกอย่างระมัดระวังแบบนี้นี่เองที่ห้องพักผู้ป่วยของคุณย่าดิฉันได้เห็นสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นอีกค่ะบนโต๊ะข้างเตียงมีกระดาษโน้ตที่อาทิตย์เขียนไว้แปะอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะตารางการทานยาของคุณย่า เวลาที่คุณหมอมาตรวจ เช็คลิสต์อาการของคุณย่า แผนการจัดการโภชนาการเป็นความละเอียดรอบคอบระดับหมอจริงๆ เลยค่ะแถมยังจะทำเป็นไฟล์ Excel แล้วพิมพ์ออกมาด้วยนะคะ อาทิตย์เขาจดไว้ทุกวันเลยล่ะจ้ะคุณหมอยังตกใจเลยบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ดูแลคนไข้ที่จัดการอย่างเป็นระบบขนาดนี้มาก่อนเลย ท่านพูดด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจจริงๆ ค่ะ แล้วหนูรู้ไหมว่าเด็กคนนี้กตัญญูแค่ไหน เขานอนเฝ้าที่โรงพยาบาลทุกคืนเลยนะจ๊ะและวันหยุดสุดสัปดาห์ก็กลับบ้านไปทำกับข้าวที่คุณย่าชอบมาให้ด้วยนะ ตอนนั้นดิฉันถึงได้รู้ค่ะว่าทำไมอาทิตย์ถึงดูเหนื่อยตลอด เวลาเขาต้องทั้งเรียนแพทย์ดูแลคุณย่า แล้วยังต้องทำงานพิเศษหาเงินค่ารักษาพยาบาลอีกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของคุณอาทิตย์อยู่ที่ไหนคะ ตอนที่ดิฉันถามอย่างระมัดระวังสีหน้าของคุณย่าก็เศร้าลงเล็กน้อยค่ะ พ่อของอาทิตย์เสียไปตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่มัธยมต้นแล้วล่ะ ส่วนแม่ก็แต่งงานใหม่และไปอยู่อเมริกาเด็กคนนี้อยู่ตัวคนเดียวจริงๆนะจ๊ะ ตอนนั้นเองที่ดิฉันเข้าใจทุกอย่างค่ะอาทิตย์ต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวจริงๆค่ะทั้งที่อายุยังไม่ถึง 20 ต้นๆเลยแต่เด็กคนนี้ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยสักครั้งกลับกันเขากลัวว่าคุณย่าจะกังวลก็เลยทำตัวร่าเริงอยู่เสมอ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเด็กแบบนี้อยู่บนโลกด้วย วันนั้นตอนที่ออกจากห้องพักผู้ป่วยดิฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะมุมมองที่มีต่ออาทิตย์ ไม่สิมุมมองที่มีต่อผู้ชายไทยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะผู้ชายฝรั่งเศสเก่งเรื่องการโปรโมตตัวเอง แต่พอเจอเรื่องยากๆเข้าจริงๆ ก็มักจะหนีไปค่ะแต่อาทิตย์กลับอดทนสู้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดนี้พร้อมกับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ คุณอาทิตย์ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ เหนื่อยสิครับบอกตามตรงว่าบางครั้งก็อยากจะยอมแพ้เหมือนกันครับ เพื่อนๆเขาก็มีแฟนกันไปเที่ยวเล่นกัน แต่ผมต้องไปไปมาๆระหว่างโรงพยาบาลกับห้องสมุด แต่คุณย่าเป็นคนเลี้ยงผมมาครับตอนที่ไม่มีพ่อแม่ท่านก็อยู่ข้างๆผมเสมอตอนนี้คุณย่าป่วยผมก็ต้องดูแลท่านเป็นธรรมดาครับ ในวินาทีนั้นดิฉันประทับใจมากเลยแค่นี้แหละผู้ชายตัวจริง มีความรับผิดชอบ มีความกตัญญูและรู้จักรักอย่างแท้จริง หลังจากวันนั้นดิฉันกับอาทิตย์ก็สนิทกันมากขึ้นค่ะและได้ค้นพบแง่มุมที่น่าทึ่งของสังคมไทยอีกมากมายค่ะวันหนึ่งดิฉันนั่งรถไฟฟ้ากับอาทิตย์แล้วก็เห็นคุณยายท่านหนึ่งถือของหนักอยู่ค่ะแต่แล้วก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นค่ะหนุ่มๆไทยต่างก็พากันลุกให้นั่งและเข้าไปช่วยค่ะการสละที่นั่งให้เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ยังช่วยถือของให้ด้วยค่ะว้าว ที่ฝรั่งเศสไม่มีทางได้เห็นภาพแบบนี้เลยค่ะ ที่เมืองไทยเป็นเรื่องปกติครับการเคารพผู้สูงอายุเป็นมารยาทพื้นฐานครับ ตอนนั้นดิฉันถึงได้รู้ค่ะว่าไม่ใช่แค่อาทิตย์คนเดียวที่พิเศษ แต่ผู้ชายไทยทุกคนมี DNA แบบนี้อยู่ค่ะ อีกวันหนึ่งดิฉันไปทานอาหารกับอาทิตย์แล้วเจ้าของร้านก็เห็นเราแล้วก็พูดว่าอ้าวมีเพื่อนต่างชาติมาด้วยเหรอ อาหารไทยครั้งแรกใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ป้าให้เป็นพิเศษนะลองทานดูสิ เขาเอาแกงเขียวหวานถ้วยเล็กมาให้โดยไม่คิดเงินด้วยนะคะ คุณป้าครับให้เยอะขนาดนี้ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจะขอบใจนะ ที่มาทานร้านป้าอร่อยๆอีกนะ ว้าว ที่ฝรั่งเศสไม่มีทางจินตนาการได้เลยค่ะให้คนต่างชาติที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเยอะขนาดนี้ทำไมคนไทยถึงใจดีขนาดนี้คะ เพราะว่ามีน้ำใจนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่มาจากต่างประเทศ ยิ่งอยากจะดูแลให้ดีเป็นพิเศษครับ จากประสบการณ์เหล่านั้นดิฉันก็ค่อยๆ หลงรักประเทศไทยค่าความโอบอ้อมอารีของคนไทย ความใส่ใจอย่างจริงใจของผู้ชายไทย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นค่ะคืนหนึ่งระหว่างทางกลับหอพักมีผู้ชายต่างชาติมาคนหนึ่งเข้ามาหาเรื่องดิฉันค่ะ เฮ้คุณผู้หญิงไทยเหรอ ฉันไม่ชอบคนไทยเลย เขาพูดจาหยาบคายใส่ดิฉัน เพราะเมาแล้วก็พยายามจะผลักดิฉันเข้ามันน่ากลัวมาก ตอนนั้นอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง คุณอเมลี อาทิตย์มายืนขวางระหว่างดิฉันกับผู้ชายคนนั้นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เงียบขรึมแต่เด็ดขาดว่า เธอเป็นเพื่อนของฉันกรุณาออกไปจากเธอ อะไรนะ คุณอยากต่อสู้เหรอ ผู้ชายคนนั้นพยายามจะผลักอาทิตย์แต่ปฏิกิริยาของอาทิตย์เท่มากเขาจับข้อมือของผู้ชายคนนั้นอย่างใจเย็นแล้วใช้เทคนิคมวยไทยบิดแขนจนผู้ชายคนนั้นร้อง อาก แล้วก็ทรุดลงไปกับพื้นค่ะ ฉันไม่อยากต่อสู้แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณทำร้ายเธอ น้ำเสียงของเขาสงบแต่มีเสน่ห์ดึงดูดมากผู้ชายคนนั้นคงรู้สึกได้จึงบ่นพึมพำแล้ววิ่งหนีไปค่ะ คุณอเมลีสบายดีไหมครับ ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ พอเห็นอาทิตย์เป็นห่วงดิฉันหัวใจก็เต้นรัวเลยค่ะ คุณอาทิตย์เมื่อกี้มันอะไรคะ เท่มากเลยค่ะ ผมฝึกมวยไทยมาตั้งแต่เด็กครับ แต่ผมไม่ชอบการต่อสู้ครับ ว้าว เป็นทั้งนักศึกษาแพทย์นักมวยไทย พูดได้หลายภาษามีผู้ชายที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอ คืนนั้นอาทิตย์ไปส่งดิฉันที่หอพักอย่างปลอดภัยแล้วก็พูดว่า ต่อไปนี้อย่าเดินคนเดียวตอนดึกๆนะครับมันอันตรายค่ะแต่ว่า คุณอาทิตย์ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคะ ผมคอยดูให้แน่ใจว่าคุณอเมลีกลับเข้าหออย่างปลอดภัยทุกวันครับ เผื่อไว้เหรอ แอบคอยดูแลฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ โรแมนติกอะไรอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ตกหลุมรักอาทิตย์อย่างสมบูรณ์เลยค่ะไม่สิต้องบอกว่าตกหลุมรักผู้ชายไทยสินะคะมันเป็นเสน่ห์ที่แตกต่างจากผู้ชายฝรั่งเศสคนละมิติเลยค่ะถึงจะไม่แสดงออกอย่างหวือหวาแต่คอยปกป้องอย่างเข้มแข็งในเวลาที่ต้องการจริงๆและคิดถึงคนอื่นอย่างจริงใจพอเข้าสู่ฤดูฝนอาการของคุณย่าก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆอาทิตย์ก็ยุ่งมากขึ้นไปอีกฉันเองก็พยายามช่วยเท่าที่จะทำได้ค่ะแต่แล้วก็มีเรื่องน่าทึ่งเกิดขึ้นอีกเป็นการได้สัมผัสกับน้ำใจของคนไทยอย่างแท้จริงเลยเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยของอาทิตย์รวบรวมเงินค่ารักษาพยาบาลของคุณย่ามาให้ค่ะแถมยังทำโดยไม่ให้อาทิตย์รู้อีกด้วยเห็นอาทิตย์ลำบากอยู่คนเดียวพวกเราก็เลยช่วยกันรวบรวมทีละเล็กทีละน้อยน่ะพี่ครับทำแบบนี้เรื่องแค่นี้เองเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันยามลำบากสิพวกเขารวบรวมเงินมาได้กว่า250,000 บาทค่ะทั้งที่เป็นแค่นักศึกษาด้วยกันตอนนั้นฉันรู้สึกตื้นตันใจมากจริงๆแค่น้ำใจของคนไทยเป็นแบบนี้นี่เองไม่ใช่ญาติพี่น้องทางสายเลือดแท้ๆแต่ก็ยังทำถึงขนาดนี้คุณย่าเองก็ซาบซึ้งใจมากค่ะเด็กดีๆกันจริงๆอาทิตย์ของเราได้เจอเพื่อนที่ดีแล้วสินะคืนหนึ่งมีโทรศัพท์ติดต่อมาว่าคุณย่าอาการอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะเมื่อไปถึงโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนคุณย่ากำลังสวมหน้ากากออกซิเจนอยู่คุณย่าครับอเมลีมาแล้วครับเสียงของอาทิตย์สั่นเครือคุณย่ามองมาที่ฉันแล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนแรงอเมลีขอบใจนะที่มาย่ามีเรื่องอยากจะขอร้องอย่างหนึ่งคะคุณย่าพูดมาได้เลยค่ะอาทิตย์ของเราเป็นเด็กดีมากใช่ไหมฝากดูแลเด็กคนนี้ด้วยนะดูเหมือนว่าเขาจะลำบากเกินไปถ้าต้องอยู่คนเดียวคืนนั้นคุณย่าก็จากไปอย่างสงบค่ะในงานศพมีผู้คนมามากมายจริงๆค่ะทั้งเพื่อนๆของอาทิตย์อาจารย์และคนที่คุณย่าเคยไปทำบุญที่วัดแม้กระทั่งเจ้าของร้านค้าในละแวกนั้นก็มาด้วยถึงได้รู้ว่าคุณย่าเป็นคนดีขนาดไหนคุณย่ามีชื่อเสียงในละแวกนี้เลยล่ะท่านช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ลำบากอยู่เสมอหลังจากงานศพสิ้นสุดลงอาทิตย์ก็เสียใจอยู่พักใหญ่ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เริ่มเป็นฝ่ายดูแลอาทิตย์เข้าไปปลุกทุกเช้าทานข้าวด้วยกันและเรียนหนังสือด้วยกันผ่านไปประมาณ1 เดือนอาทิตย์ก็ยิ้มเป็นครั้งแรกคุณอเมลีขอบคุณนะครับถ้าไม่มีคุณอเมลีผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ถ้าเทียบกับสิ่งที่อาทิตย์ทำให้ฉันแล้วนี่เป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ ตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ของเราก็พัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวอาทิตย์ก็สารภาพรักกับฉัน อเมลีผมรักคุณนะตอนแรกความสัมพันธ์ของเราเริ่มจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้ผมจินตนาการชีวิตที่ไม่มีอเมลีไม่ได้แล้ว ฉันก็ตอบไปว่าฉันก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราเป็นแฟนกันเราก็ได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยด้วยกันมากขึ้นตอนเทศกาลสงกรานต์ฉันได้พบกับญาติญาติของอาทิตย์ ซึ่งน่าประทับใจมากค่ะภาพที่ทั้งครอบครัวมารวมตัวกันทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทานอาหารร่วมกันและถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน อเมลีตอนนี้ก็เป็นครอบครัวของเราแล้วนะ คุณป้าของอาทิตย์กอดฉันแล้วพูดขึ้นและอาหารในเทศกาลของไทยก็เป็นศิลปะจริงๆแค่แกงมัสมั่นและข้าวเหนียวมะม่วงที่คุณป้าของอาทิตย์ทำคุณป้าคะทำอาหารอร่อยขนาดนี้ได้ยังไงคะ ลูกสะใภ้ของเราต้องเรียนไว้นะเดี๋ยวแม่จะสอนสูตรให้หมดเลย ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เริ่มเรียนทำอาหารไทยค่ะ โดยมีอาทิตย์คอยช่วยอยู่ข้างๆ แกงเขียวหวานที่อเมลีทำรสชาติเหมือนของคุณย่าเลย ตอนที่อาทิตย์พูดพร้อมกับน้ำตาคลอฉันเองก็รู้สึกตื้นตันใจค่ะ ในที่สุดอาทิตย์ก็เรียนจบจากคณะแพทยศาสตร์และเริ่มเป็นแพทย์ฝึกหัดและฉันก็เรียนจบปริญญาโทเช่นกัน อเมลีแต่งงานกันนะคำขอแต่งงานของอาทิตย์ไม่ได้หรูหราแต่สัมผัสได้ถึงความจริงใจ ถ้าใช้ชีวิตที่เมืองไทยอาจจะลำบากหน่อยนะวัฒนธรรมก็แตกต่างกันจะไม่เป็นไรเหรอ ถ้าได้อยู่กับคุณอาทิตย์ที่ไหนก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ประเทศไทยคือบ้านเกิดของฉันแล้ว ในระหว่างการเตรียมงานแต่งงาน ฉันได้สัมผัสกับวัฒนธรรมแต่งงานแบบดั้งเดิมของไทยตอนที่ได้สวมชุดไทยเป็นครั้งแรกฉันมองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่าสวยงามมากจริงๆ โอ้โหเมลี ชุดไทยเหมาะกับเธอมากเลยนะเหมือนคนไทยจริง ๆ เลย ตอนนี้เป็นลูกสะใภ้ของเราเต็มตัวแล้วนะ ขณะเตรียมงานแต่งงานฉันก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพิธีรับไหว้ของไทยด้วยค่ะเป็นพิธีกราบพ่อแม่สามีและรับพรตอนแรกก็รู้สึกเขินๆแต่พอได้รู้ความหมายแล้วก็คิดว่าเป็นประเพณีที่สวยงามมาก จริงๆค่ะการกราบคือการแสดงความเคารพ และพรที่ผู้ใหญ่ให้ก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตคู่ ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะ แต่แล้วคืนก่อนวันแต่งงานอยู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาค่ะขณะที่นั่งอยู่คนเดียวในห้องพักโรงแรมน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปีติ แต่มันกลับไหลออกมามากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ร้องไห้โฮออกมาเลยค่ะ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร้องไห้ทำไมแล้วทันใดนั้น ฉันก็ตระหนักได้ว่าเป็นเพราะฉันคิดถึงคุณย่านั่นเองคุณย่า ผู้ที่ต้อนรับฉันอย่างอบอุ่นเหมือนครอบครัวเป็นคนแรกในเมืองไทยคุณย่า ผู้ที่ฝากฝังอาทิตย์ไว้กับฉันก่อนที่ท่านจะจากไปและทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ฉายซ้ำไปมาเหมือนภาพยนตร์สั้นๆ ฉันที่เคยดูถูก ประเทศไทยจากฝรั่งเศส ฉันที่เคยคิดว่าผู้ชายไทยไม่มีเสน่ห์กลับมาได้พบคู่ชีวิตที่เมืองไทยได้พบครอบครัวที่แท้จริง และได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร ที่ทำให้ฉันตื้นตันใจยิ่งกว่านั้นคือเหตุการณ์ต่อมาค่ะ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูแล้วอาทิตย์ก็เข้ามา อเมลี ร้องไห้ทำไม อาทิตย์ตกใจแล้วรีบวิ่งเข้ามาหาฉัน ฉันคิดถึงคุณย่าน่ะ แล้วก็ ตอนที่ฉันมาเมืองไทยครั้งแรก ฉันไม่มีมารยาทขนาดไหน ฉันดูถูกเมืองไทย และคิดว่าผู้ชายไทยไม่มีเสน่ห์ แต่อาทิตย์กอดฉันแน่นแล้วพูดว่า เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก ตอนนี้อเมลีรักเมืองไทยและรักผมก็พอแล้ว ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดจริงๆค่ะและผู้ชายไทยก็เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลก ตอนนั้นอาทิตย์หยิบกล่องเล็กๆออกมา นี่เป็นของคุณย่าท่านทิ้งไว้นะก่อนท่านจะจากไปท่านบอกให้มอบให้อเมลี เมื่อเปิดกล่องออกดูก็พบว่ามีแหวนทับทิมของคุณย่าอยู่ข้างใน และยังมีจดหมายของคุณย่าด้วย ถึงอเมลีลูกรักของย่าแหวนวงนี้ย่าได้รับมาจากแม่ของย่าตอนนี้ย่าอยากจะมอบให้หนูนะโชคดีจริงๆที่อเมลีได้มาพบกับอาทิตย์ของเราจะไปหาลูกสะใภ้ดีๆได้จากที่ไหนอีกนะขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะลูกทันทีที่อ่านจดหมายของคุณย่าจบฉันก็ร้องไห้โฮออกมาอีกครั้งคุณย่ายอมรับฉันเป็นสะใภ้ไทยของท่านจริงๆแล้วสินะคุณย่าห้าบอกตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นอเมลีแล้วว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นสะใภ้ของเราแน่ๆสายตาของคุณย่าไม่เคยพลาดเลยคืนนั้นเราคุยกันเยอะมากค่ะอาทิตย์ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจากคนไทยนะความรักที่แท้จริงคืออะไรครอบครัวคืออะไรน้ำใจคืออะไรอเมลีก็สอนอะไรหลายอย่างให้พวกเราเหมือนกันนะการเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างการมองคนโดยปราศจากอคติแต่มันน่าทึ่งจริงๆนะที่ฝรั่งเศสความเป็นปัจเจกชนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่เมืองไทยครอบครัวและเพื่อนบ้านถึงได้สำคัญขนาดนี้คนไทยให้ความสำคัญกับแนวคิดที่เรียกว่าพวกเรานะไม่ใช่แค่ความสุขของฉันคนเดียวแต่ความสุขที่แท้จริงคือการที่พวกเราทุกคนมีความสุขวันรุ่งขึ้นในงานแต่งงานมันเหมือนฝันจริงๆค่ะขณะที่สวมชุดไทยและประกอบพิธีฉันก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณย่าคะคุณย่ามองอยู่ใช่ไหมคะหนูมีความสุขมากจริงๆค่ะตอนทำพิธีรับไหว้ก็เช่นกันคุณพ่อคุณแม่คะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะเมื่อฉันกราบลงไปพ่อแม่สามีของฉันก็น้ำตาคลอขอบใจนะอเมลีลูกรักฝากอาทิตย์ด้วยนะแล้วท่านก็ให้พรเราภาพที่ทุกคนยิ้มและอวยพรให้ช่างอบอุ่นจริงๆค่ะเราไปฮันนีมูนกันที่เกาะภูเก็ตค่ะเพราะเคยได้ยินว่าคุณย่าไม่เคยได้ไปเที่ยวทะเลสวยๆก็เลยไปด้วยใจที่เหมือนกับพาคุณย่าไปด้วยที่ริมหาดของภูเก็ตเราทำพิธีไหว้เล็กๆให้กับคุณย่าคุณย่าครับพวกเราแต่งงานกันแล้วนะครับด้วยบุพเพที่คุณย่าเป็นคนเชื่อมให้1 ปีหลังแต่งงานฉันก็กลายเป็นคนไทยเต็มตัวแล้วค่ะตอนนี้ภาษาไทยสบายกว่าภาษาฝรั่งเศสแล้วและก็ชอบอาหารไทยมากกว่าอาหารฝรั่งเศสด้วยโดยเฉพาะแกงเขียวหวานสูตรคุณย่าที่ฉันทำได้สมบูรณ์แบบจนอาทิตย์บอกว่ารสชาติเหมือนของคุณย่าแป๊ะเลยอาทิตย์ก็ได้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและตอนนี้ก็เป็นหมอที่เก่งมากแล้วค่ะความฝันของคุณย่าเป็นจริงแล้วสินะคะและเมื่อฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้วเราก็มีของขวัญที่เหมือนนางฟ้าเกิดขึ้นค่ะนั่นก็คือลูกชายของเราชวินค่ะตอนที่ได้ยินข่าวว่าตั้งครรภ์เราไปที่เจดีย์เก็บอัฐิของคุณย่าด้วยกันคุณย่าครับคุณย่ากำลังจะมีเหลนแล้วนะครับตอนที่ลูกคลอดออกมามีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นค่ะชวินหน้าตาเหมือนคุณย่ามากเลยค่ะทั้งรอยยิ้มที่ตาและนิสัยที่อ่อนโยนก็เหมือนกันแป๊ะเลยเหมือนคุณย่ากลับชาติมาเกิดเลยอาทิตย์ก็คิดเหมือนกันค่ะตอนนี้ชวินอายุ18 เดือนแล้วค่ะเป็นเด็กดีและน่ารักมากเลยและกำลังเรียนทั้งภาษาไทยและภาษาฝรั่งเศสค่ะเมื่อวานนี้ฉันพาลูกไปที่เจดีย์ของคุณย่าพอชวินมองรูปคุณย่าเขาก็พูดว่าย่าจ๋าค่ะคุณย่าคะหนูมีความสุขมากจริงๆค่ะหนูได้พบรักแท้ที่เมืองไทยและได้พบครอบครัวที่แท้จริงผ่านมา5 ปีแล้วที่มาเมืองไทยตอนนี้รู้สึกสบายใจที่นี่มากกว่าฝรั่งเศสแล้วค่ะบางครั้งเพื่อนๆที่ฝรั่งเศสถามว่าชีวิตที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างฉันก็จะตอบอย่างมั่นใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดเลยนะและผู้ชายไทยก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุดในโลกมีตรงไหนเหรอ อย่างแรกเลยคือความจริงใจ ไม่ได้ทำเป็นเท่แค่ภายนอก แต่คิดถึงคนอื่นจากใจจริงเลย แล้วก็มีความรับผิดชอบ ถึงจะมีเรื่องลำบากก็ไม่เคยยอมแพ้และทำจนสำเร็จให้ได้ และก็ฉลาดมากด้วย อย่างสามีของฉันเป็นหมอ แต่ก็พูดได้หลายภาษา ทำอาหารก็เก่ง ออกกำลังกายก็เก่ง เป็นคนเก่งรอบด้านจริงๆ นะ ว้าว งั้นผู้ชายไทยก็สุดยอดเลยสิ แน่นอนสิ ถ้าได้ลองคบดูแล้วจะคบผู้ชายประเทศอื่นไม่ได้อีกเลยล่ะ เมื่อเร็วๆ นี้ฉันได้เริ่มทำช่อง YouTube เกี่ยวกับประเทศไทยสำหรับสาวฝรั่งเศสด้วยค่ะ เพื่อบอกเล่าข้อดีของเมืองไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้ค่ะ มีชาวต่างชาติหลายคนมาแสดงความคิดเห็นว่า อยากไปเมืองไทยบ้างจัง แนะนำผู้ชายไทยให้หน่อยสิค่ะ พอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่แนะนำเกี่ยวกับวัฒนธรรมน้ำใจและวัฒนธรรมครอบครัวของไทย จะได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ ที่เมืองไทยแม้ว่าความเป็นปัจเจกชนจะสำคัญ แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับชุมชนมากกว่าค่ะ ดังนั้นเวลาลำบากก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเมื่อมีเรื่องน่ายินดีก็จะยินดีร่วมกันค่ะ ว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่าอิจฉาจังเลยค่ะ ลองมาเมืองไทยดูสิคะ แล้วคุณจะตกหลุมรักเสน่ห์ของเมืองไทยแน่นอนค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ค่ะ คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นลูกสาว อาทิตย์บอกว่าจะตั้งชื่อลูกสาวว่า มัลลิกา ค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณย่า และยังเป็นชื่อที่ไพเราะด้วย เป็นชื่อที่เพื่อระลึกถึงทั้งคุณย่าและอเมลีเลยนะ ชีวิตนี่น่าทึ่งจริงๆ นะคะ ฉันที่เคยดูถูกประเทศไทยกลับมารักเมืองไทยได้ขนาดนี้ ฉันที่เคยคิดว่าผู้ชายไทยไม่มีเสน่ห์กลับมาแต่งงานกับผู้ชายไทยและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขนาดนี้ได้ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่ของคุณย่าเลยนะคะ คุณย่าเป็นคนเชื่อมฉันกับอาทิตย์เข้าด้วยกัน ตอนนี้ฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าทำไมคืนก่อนวันแต่งงานฉันถึงร้องไห้หนักขนาดนั้น มันคือความรู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มาพบกับประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทย ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้พบกับผู้ชายที่ดีที่สุดอย่างอาทิตย์ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าครอบครัวที่แท้จริงคืออะไร และก็มีความละอายใจต่ออคติและความไม่รู้ของตัวเองด้วยที่เคยตัดสินเมืองไทยอย่างหยาบคาย ทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย แต่ตอนนี้ฉันพูดได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุด และผู้ชายไทยก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุดในโลก ถ้าทุกคนมีโอกาสลองมาที่ประเทศไทยดูนะคะ และมาสัมผัสความอบอุ่นของคนไทยด้วยตัวเองดูค่ะ รับรองว่าคุณจะตกหลุมรักเสน่ห์ของเมืองไทยเหมือนฉันแน่นอนค่ะ และหวังว่าทุกคนจะลองคิดถึงความสำคัญของครอบครัวอีกครั้งนะคะ ตอนที่คุณปู่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ บอกรักท่านให้มากขึ้น และใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นนะคะ อย่าคิดว่าท่านจะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป ขอให้ทุกคนทะนุถนอมช่วงเวลานี้ไว้นะคะ ถ้าเรื่องราวของฉันในวันนี้สร้างความประทับใจให้ทุกคนได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งขึ้นของประเทศไทยค่ะ และสำหรับผู้ชมสูงวัยทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ มีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษค่ะ นั่นก็คือเข็มขัดพยุงหลังเกรดทางการแพทย์ค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพหลังก็เป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆ นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นเข็มขัดพยุงหลังที่ยอดเยี่ยมที่หลายๆ ท่านใช้อยู่ค่ะ คุณย่าของฉันก็มีปัญหาเรื่องหลังเหมือนกัน ถ้ารู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้เร็วกว่านี้ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกเรื่องหนึ่งค่ะ จนกว่าจะถึงตอนนั้นขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ